ต้นนี้เจ้าของสวนก็บอกปลูกมา10 กว่าปีแล้วครับ แต่ปีนี้ดกดกที่สุด สวัสดีครับผมช่างขาเลาะพาดูพาทำพากินพาเที่ยว ในช่วงวันที่ออกไปหามะพร้าวนะครับ ก็จะไปเจอสวนบางสวนที่ว่าเป็น สวนผสม โดยที่สวนนั้น ไม่ แค่มะพร้าวนะครับ ก็จะมี พวกผักผลไม้อย่างอื่นครับ เช่นบางสวนก็จะมี ทั้งมะพร้าวมะม่วง มะนาว บางสวนก็มีทุเรียนมีลองกอง ก็ ละมุดอะไรต่างๆครับเยอะแยะ ซึ่งสวนนี้ไปก็ ไปหามะพร้าวครับ แต่ว่าก็ไปดูสวนแล้วก็ไปเห็นต้นทุเรียนนะครับ ซึ่งทุเรียน ก็ให้ผลผลิต หลายลูกครับ เห็นแล้วโอ้ชื่นใจครับ ประมาณว่า อยากกินครับ แต่ว่า เจ้าของสวนบอกว่า เขาจองกันหมดแล้วครับ ก็เลย ก็ให้เพื่อนๆดูครับว่าในแต่ละสวนเนี่ย ก็จะมีของ ต่างๆครับ เพราะว่าเป็นสวนผสมเนี่ยก็จะมีของที่นำออกมาขายจากในสวนหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นผักหรือว่าผลไม้ตามฤดูกาล ก็คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ให้ดู ว่าสวนผสมเนี่ยมันเป็นยังไงแบบไหนนะครับ ก็ในสวนเขาจะปลูก หลายๆอย่างครับ ผักต่างๆ ก็ปลูกแซมๆกันไว้ พอถึงเวลาเขาก็จะเก็บเกี่ยวเอาผลผลิตพวกนี้ออกมาขาย ก็สามารถ ผลผลิตต่างๆในสวนมาเวียนขาย สร้างรายได้ให้กับ เจ้าของสวนทุกวัน ต้นนี้เจ้าของสวนก็บอกปลูกมา10 กว่าปีแล้ว แต่ปีนี้ดกดกที่สุด ปีนี้10 กว่าลูก นี่เป็นลองกองนะครับ ดอกเต็มเลยครับ นี่ถ้าติดลูกเนี่ยคงจะได้หลายร้อยกิโลนะ เป็นดอก ตัวนี้เอาไว้ดักแมงวัน
จ้ะ
เอาแล้วข้างในใส่อะไรครับเนี่ย
ใส่ยาดักแมงวัน
โอ้ยาดักแมงวัน
จ้ะ
แมงวันได้กลิ่นมันก็จะเข้าไปข้างใน
จ้ะ
แล้วก็ตาย <laughs> ลองกอง ปกติเคยเห็นแต่ลูกสุกที่เขามาขายไม่เคยเห็นต้น ไม่เคยเห็นว่าดอกเป็นยังไง
ติดอยู่3 ปีเลย
อืม
แต่ว่าปีนี้จักอะไร ใบมันร่วงอ่ะจักมันได้กินดีไหมไม่เพราะว่ามันไม่มีใบปรุงอาหาร
มันไม่มีใบสังเคราะห์แสง
จ้ะ
ใบมันน้อย อันนี้ก็เริ่มเป็นหน่วยแล้วนะ จะเป็นเริ่มเป็นหน่วยใหญ่ขึ้นมาหน่อย สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรนะครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆ พามาชมสวน ที่เคยไปหามะพร้าวนะครับ ก็คอยพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ